วิธีเลือกชีวิตดี ทำได้ทันที ก็มาจากการที่คุณ ถ้าคุณรักตัวคุณเอง คุณก็ ต้องเปลี่ยน ทำอะไรที่แบบ ถ้าคุณรักสุขภาพของตัวคุณเองยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณอยากมีสุขภาพดี คุณอยาก มีสุขภาพดี อยากอยู่กับลูกกับหลานไปนานๆ อยากอยู่กับ ครอบครัวไปนานๆ หรืออยาก ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี คุณก็ แสดงจากการที่เป็นคนสุขภาพดีก็เป็นยังไงคุณไม่จำเป็นต้องรอให้คุณสุขภาพดีก่อน แล้วคุณค่อยมาออกกำลังกาย หรือคุณค่อยมาทานอาหาร ที่ มีประโยชน์ หรือว่าคุณต้อง ทำอย่างนั้นนี้ คุณทำตอนนี้ไปเลย คุณ คิดจินตนาการไปเลยว่าตัวคุณมีสุขภาพดี หน้าเด็กอ่อนเยาว์อ่อนวัย สุขภาพแข็งแรงดี คุณแสดงเป็นคนมีสุขภาพดีไปเลย แล้วคุณก็คนที่เขามีสุขภาพดีอ่ะ เขาต้องทำยังไงบ้าง ก็คือการออกกำลังกาย การทานอาหารแบบใหม่ทำอาหารทานเองมั่ง ทานอาหารที่ ดีต่อสุขภาพตัวเอง ก็คือการเปลี่ยนแปลงที่ตัวคุณเอง คุณไม่จำเป็นต้องรอให้ตัวคุณสุขภาพดีก่อนแล้วคุณค่อยมาออกกำลังกาย ถ้าคุณคิดว่าคุณรักตัวคุณเอง คุณก็ เริ่มตั้งแต่วันนี้ไปเลย เริ่มตั้งแต่เดี๋ยวนี้ทันทีเลย คุณก็ ใช้ ความคิด สั่งจิตว่าคุณเป็นคนมีสุขภาพดี แข็งแรง แล้วคุณก็อาจจะ ดูแบบอย่างก็ได้ว่าคนที่เขามีสุขภาพดีเขาทำยังไง คุณก็เอามาประยุกต์ใช้ตามไลฟ์สไตล์ของคุณ ก็เริ่มทำทันที โดยไม่ต้องรอว่าสุขภาพดีก่อนค่อยทำ หายจากโรคนั้นโรคนี้ก่อนค่อยทำให้คุณคิดไปเลยว่าที่คิดมาเดิมๆทำมาเดิมๆแล้วสุขภาพไม่ดีสุขภาพแย่ก็ ไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นงั้นก็เปลี่ยนใหม่ แสดงเป็นคนมีสุขภาพดีไปเลยไม่จำเป็นต้องรอให้มีสุขภาพดีแล้วค่อย มาออกกำลังกายแล้วค่อยมาทานอาหารดีๆ ก็คือคิดแค่นี้พอคือสุขภาพดี มีเงินเหลือไม่ต้องเสียเงินค่ารักษา ไม่ต้องเสียเวลาไปหาหมอ ตามนัด ไม่ต้องไปนั่งรอ เวลานัดรอเป็นนานๆ ไม่ต้องไปนั่งรอ ก็คือ ดูแลตัวคุณเอง พูดดีๆกับตัวคุณเอง ใจดีกับตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นเมื่อคุณดูแลสุขภาพคุณดี ทั้งครอบครัวก็ดีไปตามคุณ โลกก็เปลี่ยนไปตามคุณ เพราะฉะนั้นให้คุณ จงรักตัวคุณเอง อะไรที่เคยทำมาก่อนๆนะมันไม่ดีก็เปลี่ยนใหม่ทำใหม่ เปลี่ยนให้เป็นวินัย ทำฝึกทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชินเอง